สวัสดีครับ ผมนายพีรพงษ์รอดพลับ นักเรียนชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สอง สาขาวิชาเครื่องประดับอัญมณี จากกาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง ผู้เข้ารับการคัดเลือกการประเมินนักเรียนพระราชทานครับ เนื่องจากกระผมมีความชื่นชอบในด้านของงานศิลปะ จึงเข้ารับการศึกษา ณ กาญจนาภิเษกวิทยาลัยช่างทองหลวง ซึ่งเป็นวิทยาลัยเฉพาะทางที่มีการเรียนการสอนในสาขาวิชาเครื่องประดับอัญมณี และประเภทวิชาศิลปกรรม จุดมุ่งหวังในอนาคตของกระผม กระผมต้องการที่จะเข้ารับข้าราชการครู เพื่อที่จะเผยแพร่ความรู้ ทักษะประสบการณ์ ทางด้านช่างเครื่องประดับอัญมณี อีกทั้งยังต้องการเผยแพร่ความรู้ ทางด้านงานช่างทองหลวง ผสมผสานกับงานเครื่องประดับอัญมณี ให้เป็นที่รู้จักกับสาธารณชนต่อไปครับ กระผมมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ใฝ่รู้ใฝ่เรียน โดยได้รับผลการเรียนเฉลี่ยสะสม สามจุดเก้าเจ็ด ครับ โดยมีทักษะในด้านการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ เพื่อพัฒนาตนเอง โดยเข้าร่วมกิจกรรมการอบรมต่างๆ ดังนี้ ได้เข้าร่วมการอบรม การออกแบบและสร้างสรรค์ต้นแบบเครื่องประดับจี้ด้วยแว็กซ์ ได้เข้าร่วมการอบรมเทคนิคการลงยาสีเย็นเครื่องประดับ ได้เข้าร่วมกิจกรรมการประกวดออกแบบเครื่องประดับด้วยมือ กระผมมีความแข็งแรง มีร่างกายที่สมบูรณ์ตามวัย มีความคล่องแคล่ว ว่องไว มีบุคลิกภาพ และมารยาทที่ดี มีการรักษาความสะอาดทางในด้านร่างกาย และสถานที่ปฏิบัติงาน กระผมยังมีกิจกรรมเพื่อให้ตนเองได้ปลอดภัยและห่างไกลจากยาเสพติด คือกิจกรรมการเล่นกีฬาเปตอง กิจกรรมการเต้นออกกำลังกาย และเข้ารับการอบรมต้านภัยยาเสพติดอีกด้วยครับ และกระผมยังได้รับความไว้วางใจจากคณะครูให้ปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ ทำหน้าที่ผู้นำในการทำกิจกรรมเคารพธงชาติในทุกๆช่วงเช้า ทำหน้าที่ประธานชมรมวิชาชีพเครื่องประดับอัญมณี ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในกิจกรรมต่างๆของวิทยาลัย ทำหน้าที่หัวหน้าศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา แผนกวิชาเครื่องประดับอัญมณี มีหน้าที่วางแผนงานและมอบหมายงาน และจะต้องมีความซื่อสัตย์ในการดูแลทรัพย์สินของศูนย์บ่ม ในการหารายได้ในระหว่างเรียนจากการทำธุรกิจ Style It Rich Magic and Lucky Stone ซึ่งเป็นการหารายได้ในระหว่างเรียน กระผมจะเลือกวัสดุที่มีคุณภาพให้แก่ลูกค้า ซื่อสัตย์ สุจริต ไม่เอาเปรียบลูกค้า แนะนำและให้คำปรึกษาด้วยความจริงใจครับ กระผมเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที โดยช่วยเหลืองานมารดาในการเปิดร้านในทุกๆช่วงเช้า และในเวลาหลังเลิกเรียน อีกทั้งกระผมยังช่วยมารดาในการดูแลน้องๆ และในการทำงานบ้านต่างๆ กระผมเป็นผู้ที่รู้จักอุทิศเวลาส่วนตนเพื่อทำคุณประโยชน์ต่อส่วนรวม เป็นผู้ที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน และช่วยเหลือกิจการงานต่างๆ ที่วิทยาลัยและเพื่อนร่วมงานต้องการความช่วยเหลือ โดยเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของวิทยาลัยดังนี้ เข้าร่วมกิจกรรม ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It Center จิตอาสาบริการชุมชน ในการสร้างงานแหวนสลักชื่อ การช่วยเหลือวิทยาลัยในการจัดจำหน่ายสินค้า ผลงานนักเรียนนักศึกษา ร่วมแบ่งปันอาหารให้กับเด็กและเยาวชน เนื่องในวันเด็กแห่งชาติครับ กระผมมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยเข้าร่วมกิจกรรมการเคารพธงชาติในทุกๆช่วงเช้า และเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา เช่นกิจกรรมการเวียนเทียน เนื่องในวันเข้าพรรษา กิจกรรมดีเด่น ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นตัวแทนนักเรียนนักศึกษาไปเผยแพร่ผลงานนักเรียนนักศึกษาให้แก่บุคคลสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ผลงานที่ภาคภูมิใจ รางวัลระดับเหรียญทอง การประกวด Thailand New Gen Innovator Award สองพันยี่สิบสาม ระดับอาชีวศึกษา กลุ่มการท่องเที่ยว ในผลงานเครื่องประดับร่วมสมัยลายอัตลักษณ์ ปุรณคตาศรีธราวดี รางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง สถานศึกษาขนาดเล็ก สมาชิกดีเด่น โครงการภายใต้การนิเทศ องค์การนักวิชาชีพ ในอนาคตแห่งประเทศไทย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับภาคตะวันออก และกรุงเทพมหานคร รางวัลเหรียญทอง การประกวด Thailand New Gen Innovator Award สองพันยี่สิบสาม ระดับอาชีวศึกษา กลุ่มการท่องเที่ยว ในผลงานชุดกล้วยไม้ไทย ศรีวิไลบนเครื่องประดับครับ สุดท้ายนี้กระผมขอขอบพระคุณ ท่านผู้อำนวยการ คณะครู บุคลากรทางการศึกษา บิดามารดา เพื่อนๆ ตลอดจนผู้ให้การสนับสนุน ที่บ่มเพาะให้กับผมเป็นผู้ที่มีคุณธรรม จริยธรรมที่ครบถ้วน ดังปรัชญาที่ว่า ซื่อสัตย์ มีวินัย ใจอาสา และกระผมขอสร้างแรงบันดาลใจ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชน ให้มีคุณธรรม จริยธรรมที่ครบถ้วน ฝึกฝนตนเองให้เป็นพลเมืองที่พัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ ขอบคุณครับ